เอาละครับ ก็สวัสดีชาวประมงทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา นี่เลย Enchant Trident Rod สำหรับคนที่ไม่รู้ครับว่า Location Enchant อยู่ไหนมันอยู่ที่เกาะ State of Sovereignty ก็ห่างจากเกาะแรกอยู่ประมาณนี้ก็มาตรงนี้ได้ ผมจะพาไปดูว่าเราจะได้ออฟอะไรนะครับ ก็ Enchant เนี่ยมันจะมีหลายแบบ ซึ่งผมจะไม่อธิบายแล้วกัน อธิบายที่อยากได้ก็คือ Resilience กับ Control จะได้ตกปลาง่าย จริงๆผมได้ Sea King มามันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันตกปลายากไปหน่อย ก็เลยอยากจะเปลี่ยนแค่นั้นเลย ก็มาดูกันครับว่าจะได้อย่างที่หวังหรือเปล่า โอเค กด ต้องจ่ายเงินก่อนนะครับ แล้วค่อยกดลง แล้วก็แนะนำให้อยู่นิ่งๆ อย่าขยับตัวไปมา คุณอาจจะตายได้ <laughs> สำหรับคนที่แบบยังเคยแบบกด WASD อะไรเงี้ย แล้วตาย เราจะช่วย Keeper Altar ในถ้ำนี้ก็จะมีปลาให้ตกนะ เนี่ย เอาไปหาเก็บกันได้ โอเค ส่วนวันนี้เรามา Enchant Orb กัน ก็เดี๋ยวจะให้ดูออฟคร่าวๆกันนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง แต่ผมจะไม่อธิบายนะว่ามันดียังไง โอเค เราไปสุ่มกันดีกว่า อธิบายตอนสุ่มได้แล้วกัน ก่อนอื่น ถ้าเราจะสุ่มได้มันต้องมืดก่อน ไม่เชื่อดู เนี่ย Blink Keeper Altar at night ไม่ได้ เพราะฉะนั้น จงมืด นี่แน่ ก็โหดเกิน เสกได้ มา enchant แรก ลุย Lucky จริงๆมันเยอะอยู่แล้ว ผมไม่ต้องการ แต่ก็ถือเป็นออฟที่ดีครับ ดีน้อยกว่าดีวายนิดนึง <laughs> สอง อันนี้มันจะติดพวกออฟแบบ albino กับ darken อะ สีขาวดำอะ คล้ายๆนั้นอะ ก็ขายได้แพงขึ้นแต่ว่าไม่ต้องการ Luck increase 95% ดูไม่ อันนี้แย่จัด นี่ไง มันอธิบายให้เลย เดี๋ยวผมก็อ่านเนี่ย มันบอกอะไร โอ้ย เออ เออ คิดหนักเว้ย แป๊บนึงขอนั่งคิดก่อนเอาดีป่ะ โอเคเรากลับมาแล้วก็ จริงๆมันบวกทุกอย่างมันก็ดีแหละแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับแบบอันนึงมันน้อยกว่า อันอื่นนะก็ขอส้มอีกแล้วกันบ๊ายบาย เอา เหลือ6อัน control ไม่เคย resilience อิว อิว bro 4อันสุดท้าย โอ้ my god เอาจริงป่ะ มันดีนะ มันดีผิดที่ไปหน่อยวะขอแล้วกัน มันดีผิดที่ แกปเปอร์ จริงก็ดีอะไม่เอาอะ เฮ้ย resilience control ก็ได้ มันจะไม่ออกจริงเหรอ10อันเลยนะ นอ ไม่ออกเดี๋ยวไปขายปลาไปซื้อใหม่เดี๋ยวดู อ๋อ ขออนุญาตไปซื้อเพิ่มแป๊บหนึ่ง เอาแล้วครับทุกคนก็ อย่างที่เห็นเลย นี่ผมได้มาแล้ว แล้วคือสุ่มรอบเดียวได้เลยไงแต่ว่า ลืมอัด ก็ จบแล้ว ก็มีเพียงเท่านี้แหละทุกท่านก็ขออภัยด้วยลืมอัดตอนนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสุ่ม Enchant ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเฟก ไม่บุย